Test ครับรอ test ใส่สนูเรียบร้อย ตัวที่หนึ่ง น้อง เขียวน้ำเงิน ก้านลานเม็ด50ปลายทาง น้องกระชายโคกสูงโคราชครับ สนูหัวหวาย ใบพลาสติกคันสนูก้านลาน ถักเข้าสนูเรียบร้อย ตัวที่สองครับน้องแดง ก้านลานเม็ด60ปลายทาง ปัตตานี สนูหัวหวายใบพลาสติก คันสนูก้านลานถักเข่าสนูเรียบร้อย รอ test ครับรอ test ตัวที่สามครับ น้องแดงก้านลานเม็ด60ปลายทาง กระบี่ สนูหัวหวายใบพลาสติกคันสนูก้านลาน ถักเขาสนูเรียบร้อย รอ test ครับรอ test ปิดท้ายด้วย น้องเขียว สองห้องถอดหางก้านลานเม็ด60ปลายทาง บ้านหนองกระชายโคกสูง โคราชครับ สนูหัวหวายใบพลาสติก ถักเข่าสนูเรียบร้อย รอ test ครับรอ test ลมจะมาวันที่19 20 21ครับผม รอติดตามชมนะครับ
จ้าแต่แม่ไปซื้อให้ลูก ลูกสาว